มีสิ่งหนึ่งที่แขเศร้ามากๆนะเมื่อมานั่งรถไฟที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือวิวรอบข้างอ่ะมันสวยมากๆ แต่แขเห็นคนเยอะมากนะคะ ที่นั่งก้มดูแต่โทรศัพท์อย่างเดียว บางคนนะคะก็เผลอนอนจนเจ้าหน้าที่ที่เขามาตรวจตัวนะเขาก็บอกว่าเฮ้ย you นอนไปได้ยังไงวิวสวยขนาดนี้ โดยเฉพาะเส้นทางที่แขกำลังนั่งอยู่นี้นะคะ นี่คือเส้นทางระหว่าง Visp ไปที่เมืองเซอร์แมทซึ่งบอกเลยว่าวิวทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ว่าจะนั่งฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเนี่ยสวยงามเหมือนกันหมดเลย โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน คือต้นสนนะคะกำลังเปลี่ยนสีได้สีสวยเต็มที่เลย คือเป็นสีเหลืองทองอร่ามสวยงามมากๆ และสิ่งที่ประทับใจที่สุดนะคะ ก็คือแม่น้ำเนี่ยจะไหลยาวไปจนถึงเมืองเซอร์แมทนะ เราก็จะมองเห็นวิวแม่น้ำตัดกับต้นสนสีทองเหลืองอร่ามบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ ส่วนรถไฟที่เรานั่งจาก Visp มาเซอร์แมทนี้นะคะ ก็จะเป็นรถไฟที่เป็นกระจกบานใหญ่และเราสามารถมองเห็นวิวได้แบบเต็มๆตาเลย ซึ่งเส้นทางเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่แขบอกเลยว่าถ้าใครมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาด